สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกท่านค่ะวันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง AEY Auto Import นะคะสำหรับวันนี้เอจะมาอัปเดตกับรถ Alphard ทั้งตัว สามสิบ และก็ตัว สี่สิบ นะคะ นี่เลยค่ะก่อนที่จะมาอัปเดตกันไปชมกันเลยนะคะ เรายกกันมาเป็นกองทัพเลยนะคะ มีรถพร้อมส่งมอบทันทีแล้วเป็นตัวออปชั่นเต็ม และก็มีทั้งออปชั่นเทพ แล้วก็มีรถสีพิเศษด้วยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ อันนี้ฝั่งนี้นะคะเป็น สองสาม นะคะ เป็นตัวหรือเราเรียกกันว่า สามสิบ นะคะ ตรงนี้นะคะ และฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวทั้ง Alphard ทั้ง Vellfire ตัว สี่สิบ เลยค่ะ แน่นๆ จุกๆกันเลยนะคะ ที่ไหนไม่มีรถมาหาเราค่ะ เป็น Vellfire อ่าขอโทษที Vellfire เทอร์โบนะคะ สีพิเศษค่ะเอามาชมใกล้ๆเลยอ้อขออภัยนะคะคันนี้ยังอ่ายังยังขายได้อยู่นะคะ ลูกค้าขอกลับไปตัดสินใจก่อนนะคะเอาละค่ะยังว่างพร้อมขายนะคะ สีพิเศษคันเดียว และคันแรกในไทยหมดคันนี้สีนี้ ถามว่าจะมีมาอีกเมื่อไหร่ กลางปีหน้ายังไม่รู้ว่าจะมีไหมนะคะ ถือว่าเป็นสีพิเศษเลยและออปชั่นพิเศษด้วยนะคะ ก่อนที่จะพาชมกับ Vellfire หรือ Alphard สี่สิบ อยากจะแจ้งข่าวสำหรับ Alphard สามสิบ ก่อนนะ มาอ่ะชมก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีรถพร้อมส่งมอบทันทีนะคะทุกท่าน และ Alphard นะคะ เราก็จะมีทั้งรถใหม่ป้ายแดงแล้วก็รถมือสองคุณภาพด้วยนะคะ สนใจก็ทักมาได้นะคะสำหรับฝั่งนี้นะคะ จะเป็น Alphard สามสิบ ค่ะ มาทางนี้เลยค่ะ แจ้งข่าวก่อนนะ ใครที่กำลังมองหารถตู้เตรียมตัวเพื่อไปท่องเที่ยวกันนะคะ ในช่วงปีใหม่นี้นะคะ รีบทักกันเข้ามานะคะ เพราะว่าถ้ากรณีจัดไฟแนนซ์ไฟแนนซ์เนี่ยเขาจะปิดทำการนะคะ ตั้งแต่วันที่บางไฟแนนซ์ยี่สิบสอง บางไฟแนนซ์ยี่สิบห้า แต่ถ้าส่งเคสวันที่ ยี่สิบห้า อนุมัติไม่ทันนะคะ จะต้องรับรถหลังปีใหม่ไปนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าท่านยังมาจองนะคะ ภายในวันที่ ยี่สิบสอง วันนี้วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ด นะคะภายในวันที่ ยี่สิบสอง ก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ ส่งเคสวันสุดท้ายนะคะ ก็รับรถทันนะคะ แล้วก็บอกก่อนค่ะวันนี้ขอแจ้งเลย Alphard นะคะ ตัว สองสาม ในที่ประมูลไม่มีรถแล้ว ของเราตอนนี้เหลือให้ส่งมอบเหลือให้ขายได้นะคะแล้วก็รับรถได้ทันทีเนี่ย อีกเพียงแค่ประมาณแปดคันนะคะ แปดถึงเก้า คันเท่านั้นและคาดว่าปีหน้าถ้าจะได้มาเพิ่มเต็มที่เอว่าเอก็น่าจะได้มาเพิ่มสักประมาณสิบคันแต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เพราะว่าตอนนี้คือในที่ประมูลเนี่ยสองอาทิตย์นะคะถึงจะมีโผล่มาสักคันหนึ่งนะคะแล้วคนเนี่ยก็คือแย่งชิงกันนะคะก็เอาง่ายๆเลยค่ะว่าไม่มั่นใจแล้วนะคะเริ่มจะไม่มั่นใจแล้วว่าปีหน้าเนี่ยเราจะยังหาได้ไหมนะคะแต่ตอนนี้แปดคันนี้พร้อมส่งมอบทันทีแล้วก็เป็นทั้งออปชั่นพิเศษมีทั้งที่มี เครื่องเสียง เจ บี แอล นะคะพร้อมระบบช่วยจอดก็มีนะคะหรือจะมีที่เป็นชุดแต่งนะคะโมเดลริซ่ารอบคันนะคะเป็นโมเดลแท้นะคะหรือจะเป็นที่มีชุดแต่งเอาพายเครื่องเสียงนะคะหรือจะเป็นแบบ standard ค่ะมีรถพร้อมรับได้ทันทีแล้วข้อสำคัญถ้าเอาผาด เอส ซี ออปชันนะคะกรุณาดูออปชันด้วยนะคะสำหรับตัว เอส ซี หรือตัว สองสาม หรือเราเรียกกันว่า สามสิบ เนี่ยนะคะคือต้องดูออปชันด้วยค่ะว่ามีอ่าอ่า inner mirror ไหมก็คือกระจกนะคะกระจก inner ไหมนะคะอันนี้ก็คือถือว่าเป็นออปชันเต็มนะคะ inner นะคะระบบช่วยอ่าช่วยเบรกในขณะที่ถอยถ้ามีสิ่งกีดขวางก็คือจะช่วยจอดให้เองอัตโนมัตินะคะมี blind spot แล้วก็ twin moonroof ค่ะอันนี้ก็จะถือว่าเป็นรถที่มีออปชันเต็มนะคะถ้าสำหรับตัว สองสาม นะคะทุกคนแต่ถ้าตัว สี่สิบ ล่ะ สี่สิบ เอบอกก่อนนะคะว่า ออปชันแต่ละคันเนี่ยไม่เหมือนกันนะหากจะเทียบราคากรุณาเทียบออปชันและกำหนดรับรถก่อนแล้วก็มีข่าวด้วยนะคะเดี๋ยวจะแจ้งข่าวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวไปชมตัว สี่สิบ แล้วเดี๋ยวจะแจ้งข่าวให้ฟังกัน เอาละค่ะนี่คือ สองสาม ค่ะเป็นกองทัพแน่นๆเลยอ่ะไปชมเลยค่ะนะคะมีรถพร้อมส่งมอบทันทีแต่บอกก่อนนะเหลือไม่เยอะแล้วแล้วที่เมืองนอกเขาไม่มีผลิตมาเป็นปีแล้วอะตัวสองสามอะในที่ประมูล เริ่มไม่มีรถแล้วนะคะ เอาละค่ะเรากลับมาทางนี้ต่อนะคะสำหรับตัว Alphard หรือ Vellfire สำหรับ Alphard นะคะก็จะมาเป็นเครื่องยนต์นะคะ สองพันห้าร้อย ซีซี เบนซินล้วนนะใครที่บอกว่า ไม่ไม่ชอบใช้เครื่องไฮเบสนะคะก็ตัวเบนซินล้วนตัวนี้ก็มีรถพร้อมส่งมอบทันทีจะมีทั้งออปชั่นนะคะที่แบบว่า ถ้า standard เลยเนี่ย ออปชั่น standard เลยเนี่ยมันจะไม่มี Heads Up Display นะคะไม่มีตัว กระจก inner ไม่มี twin moonroof นะคะคือออปชั่นเนี่ยมันหลากหลายจริงๆต้องดูออปชั่นให้ดีนะคะ ก็บอกแล้วว่าถ้าจะซื้อรถ Alphard นะคะตัว สี่สิบ เทียบให้ดีนะคะเทียบออปชั่นก่อนแล้วค่อยเทียบราคาแล้วเราก็มีรถรับได้เลยแล้วก็หลายคนอาจจะรู้แล้วหลายคนก็อาจจะไม่รู้ เมื่อวานนะ เอาเป็นว่า ผู้จำหน่าย ตัวนี้นะคะก็ได้มีการประกาศออกมาแล้วนะคะว่าปีหน้าเนี่ยเขาก็ไม่มีรถส่งมอบนะคะเพราะตอนนี้พูดเลยนะคะว่าที่เมืองนอกเนี่ยก็ยังประมูลกันพอสมควรนะคะราคาเราตอบไม่ได้นะคะว่าแต่ละล็อตเนี่ยเราประมูลมาเนี่ยราคามันจะเป็นเท่าไหร่แล้วออปชั่นจะเป็นแบบไหนแต่ที่ทุกท่านเห็นตรงนี้นะคะของเราเนี่ยก็จะมีตัว Alphard นะคะที่มีกระจก inner มี Heads Up Display นะคะมีออปชั่นหลากหลายแล้วก็มีออปชั่นตัวเทพด้วยออปชั่นเทพนะคะเขาเรียกว่า top option แล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวจะพาชมออปชั่นพิเศษด้วยค่ะ top option ของ Alphard เรา จะมีเป็น Heads Up Display นะคะมีระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะคะแล้วก็มีเป็นระบบช่วยป้องกันคนขับหมดสติค่ะแล้วก็เซ็นเซอร์นะคะบางคันแปดจุดบางคันสิบสองจุดนะคะทุกท่านนะคะเอาละค่ะเรามาชมกันเลย นะคะเดี๋ยวให้ชมก่อนค่ะคร่าวๆ แล้วข้อสำคัญเดี๋ยวให้ชมอันนี้ ข้อสำคัญนะคะซื้อรถ Alphard นะ เรียกถามหาใบสมอ นะคะต้องเรียกถามหาใบสมอสมอนะคะอ่ามันก็คือมาจากสมาคมอ่าสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมนะคะเป็นใบที่เป็นใบอนุญาตให้นำเข้าสินค้าจากต่างประเทศนั่นเองนะคะสมอที่ถูกต้องนะคะจะต้องได้นะคะเอ่อได้ก่อนแล้วรถถึงจะออกจากท่าเรือได้นั่นคือถูกต้องนะคะแต่ถ้าสมมติว่ารถออกมาแล้วสมอตามมาทีหลังอันนั้นไม่ถูกต้องนะคะซื้อรถดูให้ดีนะคะทุกคนนะคะเอาละค่ะมา ช่างกล้องต้องขึ้นฝั่งนู้นปะ นี่เลยนะคะกระจก inner นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะกระจก inner mirror นะคะก็คือสามารถที่จะมองข้างหลังได้แบบอย่างสบายนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะถ้ามีตรงนี้นะดูตรงนี้นะคะตรงนี้คือ ตัวเอ่อเขาเรียกว่าตรวจจับสายตานะตรวจจับสายตาทำไมเป็นระบบป้องกันคนขับหมดสตินะคะซึ่งระบบตัวนี้มันเทพมากอันนี้คือ option ที่ออฟเป็นเป็น top option ของตัว Alphard เราเลยนะคะก็คือว่าในกรณีที่เราขับขับขี่ไปเนี่ยคือเขาจะมีเซ็นเซอร์นะคะจับอยู่นะคะจับจับอยู่ที่พวงมาลัยด้วยนะคะส่วนหนึ่งแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับสายตาของเรากรณีเราขับขับไปเนี่ยแล้วแล้วอยู่ดีๆเนี่ยเราล้ามือจากพวงมาลัยแล้วตัวนี้เขาตรวจจับสายตาเราไม่เจอปุ๊บนะคะเขาจะทำนายว่าเราหมดสติจะมีการ อันดับแรกนะคะจะลดความเร็วลงหนึ่งระดับแล้วส่งเสียงร้องเตือนนะคะว่าเราจะลุกขึ้นมาจับแล้วเราจะลืมตาไหมแต่ถ้าเรายังไม่ยังไม่มาจับยังไม่มาลืมตาอย่างเงี้ยเขาก็จะมองว่าเราเนี่ย หมดสติแน่เขาจะลดความเร็วลงเป็นระดับที่สองนะคะเปิดไฟฉุกเฉินแล้วพารถนะคะเข้าข้างทางและจอดให้นะคะนี่คือระบบ safety ของเขาอัจฉริยะซึ่งอันนี้จะอยู่ในรุ่น top option นะเราจะมีทั้ง option standard แต่ option standard ของเราก็มี inner ก็ถือว่าเป็น option พิเศษมี twin moonroof ก็เป็น option พิเศษนะคะแล้วก็คันนี้ก็จะมี Heads Up Display นะคะหน้าจอนะคะแสดงการทำงานต่างๆนะคะหน้าจอเนี้ยก็คือระบบ safety ต่างๆจะอยู่ที่หน้าจอทั้งหมดนะคะทุกคนนะคะนี่เลยค่ะเอาละค่ะก็คือจริงๆอธิบายไปเยอะแล้วเนาะก็ด้านหลังก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยดูนะคะอ่าใครสนใจอยากดูเต็มๆเดี๋ยวให้เด็กส่งลิงก์ที่รีวิวเต็มๆไปให้เพราะวันนี้ไลฟ์หลายคันค่ะก็จะปีใหม่แล้วนะคะก็ใครกำลังมองหารถเพื่อเตรียมตัวไปท่องเที่ยวทักเราเข้ามาได้นะคะทุกคน ทักมาได้เลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ Alphard นะคะสีขาว ค่ะและคันนี้ค่ะเป็น Vellfire นะคะ Vellfire ของเรานะคะจะมีเป็นทั้ง Vellfire ตัวเทอร์โบและเป็น Vellfire ตัว High Base ตัว High Base นะคะรถจะมาถึงช่วงประมาณปลายปีซึ่งเอ๋ไม่แน่ใจนะคะว่าจะเอาออกทันไหมนะคะเพราะอาทิตย์หน้านี่แหละค่ะมาถึงแล้วแต่ว่ามันจะหยุดตรงกับช่วงเทศกาลหรือเปล่าใครอยากได้ตัว Vellfire Hybrid ก็ทักมาสำหรับ Vellfire รอบนี้นะคะที่ออกแบบมานะคะก็ต้องบอกเลยค่ะว่ายกระดับความหรูหราแนวสปอร์ตจริงๆนะคะอ่ะนะคะ ยกระดับความหรูหราแนวสปอร์ตยังไงล่ะอ่ะก็คือว่า อ่า ขุมพลังใหม่เดียนะ High Base จะมาด้วยเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี ถ้าของเดิม สองพันห้าร้อย ซีซี ของเดิม หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า แต่ถ้าตัว High Base นะคะ ตัวรุ่นใหม่นะคะ จะได้แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้าสำหรับตัว High Base เรามีเข้ามา หนึ่ง คันสีขาวลงเรือมาแล้วนะคะ ใครสนใจก็สามารถจับจองไว้ก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็ขุมพลังตัวเทอร์โบอีกตัวหนึ่งนั่นคือขุมพลังใหม่ ขุมพลังแรงขับรถตู้แนวรถสปอร์ต นั่นก็คือเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี เทอร์โบ twin turbo สองร้อยเจ็ดสิบเก้า แรงม้านั่นเองค่ะทุกคน เอาละค่ะคือ Alphard เนี่ยเอ้ Vellfire เนี่ยเราก็จะมีนะคะสีดำนะคะเบาะน้ำตาลคันนี้นะคะที่เป็นตัวออปชั่น top option นะคะแบบแบบ Alphard ที่เมื่อกี้นำเสนอไป นี่ค่ะนะคะก็คือ top option นะคะจะมีตัวม่านวัดสายตาตรงนี้นะคะมีระบบช่วยช่วยช่วยจอดด้วยอัตโนมัตินะคะตรงนี้นะคะนี่คือ top option แล้วเรามีเป็นตัวออปชันพิเศษด้วยค่ะมาชมค่ะ อ่ะชมคันเทาเลยก็ได้ เทากับขาวนะเป็นออปชันพิเศษนะคะ คันนี้เทาใหม่นะคะ ออปชั่นคันนี้ถือว่าเป็นออปชั่นพิเศษพิเศษตรงไหนอะดูแผงตรงนั้น จะมีปุ่มด้านข้างตรงนั้นนะคะปุ่มตรงนั้นเนี่ยก็คือ ออปชั่น top option ไม่มีอันนี้เราเรียกว่าออปชั่นพิเศษนะคะคือจะมีปุ่มนะคะสำหรับเปิดประตูข้างนะคะตรงนั้นมีไหม อ๋อมีเฉพาะคนขับค่ะปุ่มอยู่ตรงนี้นะคะเฉพาะคนขับนะคะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพามาชมนะคะปุ่มตรงนี้นะคะที่มีเพิ่มนะคะแล้วก็เครื่องเสียงค่ะเป็น เจ บี แอล นี่คือ top option ไม่ว่าจะเป็นจอหน้าจอกลางนะคะก็คือได้หมดแล้วก็ได้ลำโพงมาทั้งหมดนะคะสิบสองตัวค่ะลำโพง เจ บี แอล ด้วย อ่ะเห็นไหม นะคะด้านข้างนะคะจะเป็น เจ บี แอล เลยนะคะ ค่ะ Heads up display นะคะกระจก inner นะคะทุกคนนะคะแล้วไปดูข้างหลังค่ะข้างหลังนี่คือเทพมากนอกจากสีพิเศษแล้วด้านหลังยังพิเศษอีกอ่ะไปชมค่ะ ใครไวใครได้นะคันนี้ เนี่ยค่ะ คือ จะมีผ้าม่านให้นะคะสำหรับที่ว่าสำหรับคนที่ต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะก็จะมีม่านกลางให้แต่ม่านตัวนี้สามารถถอดได้นะคะทุกท่านถอดได้ไหม อ่ะ คือมันจะมีแม็กติดมานะคะ ค่ะ เราก็แค่ถอดออกจากแม็กเท่านั้นเองนะคะถอดได้แต่ว่าถ้าเราต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะเราก็อ่าถ้าต้องการความเป็นส่วนตัวเราก็เราก็กางออกนะคะเนี่ยค่ะ อ่าละค่ะมีผ้าม่านให้ด้วยนะคะแล้วเป็นผ้าม่านม่านข้างจะเป็นม่านสอง step นะคะ step แรกก็คืออันนี้เป็นอ่าคือ top option ก็มีนะแล้วก็จะเป็นม่านตรงนี้ที่บางทีแดดอ่ะมันไอตัวม่านม่านไฟฟ้ามันมันไม่พอไงอ่าก็ต้องใช้ตัวนี้ช่วยนะคะจะมีรอบคันเลยด้านหลังก็มีด้วยนะคะอ่าดูเลยค่ะ ด้านหลังก็จะมีผ้าม่านให้แล้วตรงนี้ทีเด็ดอยู่ที่นี่ นะคะ แท็บเล็ต นะคะก็คืออันนี้เป็นออปชันพิเศษออปชันพิเศษมีแค่สองคันคือสีเทากับสีขาวนะคะอ่ะสีดำขายไปแล้วนะ นะคะเนี่ยค่ะคือจะสามารถ control ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟเรื่องแอร์นะคะเรื่องอวิทยุทีวีนะคะแล้วก็จะมีเบาะนวดนะคะคือเก้าอี้เนี่ยเขาจะปรับได้สองฝั่งนะคะมีฝั่งนี้ นะคะแล้วก็ด้านนี้ อ่ะเข้ามาข้างในหน่อยค่ะ นะคะด้านนี้เห็นไหม นี่นะคะ อันนี้ค่ะที่อันนี้จะเป็นออปชันพิเศษนะคะทุกท่านเป็นเบาะนวดด้วยนะคะเบาะร้อนเบาะเย็นแล้วเราสามารถ control นะคะเอ่อเบาะต่างๆที่ตรงนี้มันเปลี่ยนภาษาได้ด้วยค่ะเป็นภาษาไทยแท็บเล็ตมีให้สองตัวนะคะนี่ตรงนี้ด้วย นี่ก็คือออปชันพิเศษโอ้โหได้เครื่องเสียง เจ บี แอล แล้วอ่ะเรายังได้ออปชันพิเศษอีกอ่ะเก๋อ่ะม่านอีกอ่ะนะเนี่ยจอค่ะแล้วก็ด้านหลังนะคะจะมีปุ่มเพิ่มนะคะอันนี้พอดีเราเปิดไม่ได้เนาะมันชิดไปนะคะเดี๋ยวให้เด็กเขาส่งข้อมูลเพิ่มให้ละกันค่ะถ้าใครสนใจนะคะจะมีปุ่มสำหรับดันเก้าอี้ตรงนี้เพื่อให้คนที่นั่งหลังอ่ะออกมาได้หรือว่าดันไว้เพื่อเก็บของเก็บของได้นั่นเองค่ะนะคะอ่าเราใส่แท็บเล็ตกัน โอเครู้เรื่องอ่ะไปชมต่อเลย ดูปุ่มไหนสิเนี่ยมาดูปุ่มข้างนี้หน่อย อ่ะ เนี่ยค่ะอันนี้ก็คือเป็นปุ่มพิเศษนะคะที่เมื่อกี้พูดไปพอดีฝั่งนู้นไม่มีมันจะมีเฉพาะฝั่งคนขับนะคะคนขับสามารถกดเปิดปิดได้นะคะคือบนหลังคาก็มีเหมือนเดิมตรงนี้เขาก็มีเพิ่มขึ้นให้นะคะเป็นออปชันพิเศษค่ะ เอาละค่ะใครสนใจก็ทักมานะคะเรามีมือสองคุณภาพด้วยนะคะเป็นรถ turn จากลูกค้ามานะคะใครที่บอกว่าซื้อป้ายแดงไม่ไหวก็ดูเป็นมือสองนะคะมือสองราคาเริ่มต้นที่หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาทนะคะมีมาหนึ่งคันนะคะแล้วก็มี เดี๋ยวมือสองจะมีเข้ามาอีกใครสนใจก็ทักมาได้นะคะส่วนใครที่อยากได้รถใหม่วันนี้มีรถพร้อมรับได้ทันทีแล้วนะคะไม่ต้องลุ้นไม่ต้องรอไม่ต้องไปเสียเวลารอแล้วถึงเวลารอแล้วไม่ได้รถ คุณเสียโอกาสเสียความรู้สึกเสีย อะไรหลายๆอย่างไปนะวันนี้ถ้าเรามีความพร้อมนะคะซื้อไปเถอะค่ะที่ไหนที่เขามีรถพร้อมรับได้ทันทีนะคะก็ซื้อไปได้เลยค่ะแล้วก็ของเรานะคะใครที่ไปที่ไหนแล้วตอนนี้เอางี้ ตอนนี้ เท่าที่ทราบมานะ ในไทยเราเนี่ย หลายโชว์รูมแล้วที่รุ่นนี้ไม่มีแล้ว เพราะมันขาดตลาดแล้ว นะ ตัวสองสามขาดตลาดแล้วนะคะทุกคนนะ ใครที่ยังอยากได้รถมาที่เราค่ะเหลือนะคะแปดคัน ส่วนปีหน้าไม่รู้เหมือนกันว่าเอ๋จะได้เท่าไหร่เอ๋ตอบไม่ได้จริงๆ ก็พยายามสู้อยู่เพราะในที่ประมูลมันไม่มีแล้วค่ะทุกคนนะคะ สนใจทักมานะอาราคา ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 add ไลน์ at AEY Auto ค่ะ จะปีใหม่แล้วหาของขวัญให้กับตัวเองและคนที่ท่านรักแล้วหรือยัง แล้วถ้ามีความพร้อม เอารถคันใหม่เที่ยวปีใหม่สุขใจกันไปเลยค่ะ วันนี้ลาเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจบกันด้วยสต็อกรถเลยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เริ่มตรงนู้นเลยค่ะ เริ่มตรงนู้นเลย